สวัสดีครับพบกับผมครับคุณชายชาวไร่อีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ครับเตรียมความพร้อมของเครื่องตัดอ้อยนะครับ เตรียมที่จะลุยงานในวันสองวันนี้ครับ เช็ค ระบบนะครับ ว่าเป็นไรไหม สายพานแล้วก็ช่วงล่างใบมีดครับ อัด เจ บี ครับ ช่วงล่าง เช็คพวก กากบาท โซ่ ชุดโซ่ แล้วก็ อาร์ เจ บี ช่วงล่างครับ ว่าเป็นไรไหมมีอะไรเสียหายไหมครับ แล้วก็จะรับคมใบมีดไว้นะครับ อีกวันสองวันก็จะตัดอ้อยแล้วนะครับ เตรียมความพร้อมไว้ครับ เช็คลูกปืนล้อครับ น็อตจับ น็อตจับขานี่ครับ หลายอย่างครับ แล้วข้างบนด้วยครับพวกมอเตอร์ครับ แล้วก็เช็ค เบื้องต้นของรถไถด้วยครับตัวลากเครื่อง ตัดอ้อยครับ แล้วก็ชุดสายพานครับอัด เจ บี ครับ หลายอย่างครับวันนี้ แล้วก็เปลี่ยน กองของเครื่องตัดอ้อยนะครับกองจะอยู่ ตรงนี้ครับกองจะอยู่ข้างในนี่ครับ เห็นไหมครับ สภาพใช้งานมาแล้วครับสองปีครับปีที่สามปีนี้ครับ ปีที่สามงานนี้นะครับ ครับติดตั้งเรียบร้อยครับ แล้วก็ผมจะพาไปดูเครื่องส่างใบนะครับ ใส่รถไถใหญ่นะครับเป็นแบบคล่อมร่องครับ พอดีเช็คเรียบร้อยแล้วครับพร้อมลุยงานครับ นี่ครับผมจะใช้รถฟอร์ดนะครับ ในการลากเครื่องส่างใบครับ มันจะสะท้อนแสงนิดนึงครับแดดตอนเช้าครับ เครื่องสางใบ ซี แอล ขีดสามสิบหกนะครับ นะครับ ใช้งานมาแล้วครับหนึ่งฤดูกาลครับ หรือหนึ่งปีครับ ปีนี้เป็นปีที่สองครับสำหรับเครื่องสางใบเครื่องนี้ครับ เช็คเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมใช้งานแล้วครับ สายพานอะไรเรียบร้อยแล้วครับ เอ็นสางใบก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ พอดียังใช้ได้อยู่ครับ เรียบร้อยครับ อัดซีบีเช็คตุ๊กตาทุกตัวเรียบร้อยครับ ดึงน็อตสายพานเรียบร้อยครับ ใช้รถไถฟอร์ดนะครับ ในการสางใบครับ รถเล็กยังเข้าร่องอ้อยไม่ได้ครับ ปีหน้า ปีนี้ก็คิดว่ารถคูโบต้ายี่สิบเจ็ดแรงน่าจะเข้าได้เป็นบางแปลงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เจอรถใหญ่ครับ ของแท้เลยสำหรับคลิปนี้ฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ